สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยฮานอยกันอีกนะคะ ทางช่องจูจู6395 แนวทางเลขเด็ดค่ะ แนวทางหวยฮานอยแอดก็จะวางไว้ทั้งหมด 2 สูตร เป็นสูตรเน้นวิ่งรูดตัวเจาะ ซึ่งแยกเป็น 3 ฮานอยนะคะ และสูตรจับชุดวิน 2 ตัวค่ะ เป็นนอยรวมนะคะ ก็เรามาตรวจผลหวยฮานอยของเมื่อวานกันก่อนนะคะ ว่าแนวทางทั้ง 2 สูตรของแอดนี้ สูตรไหนจะเข้าดีอีกนะคะ เมื่อวานนะคะฮานอยพิเศษนะสูตรแรกก่อนนะเน้นวิ่งรูดตัวเจาะ เช็คฮานอยพิเศษกันก่อนนะคะฮานอยพิเศษเมื่อวานผลการออก 460 บน ล่างออก 34 ล่างค่ะ 93 ไม่มานะคะ บนหลุดนะ ส่วนล่าง 3 มา3มาเป็นตัววิ่งนะคะ ตัวรอง ทีนี้เจาะแอดก็ได้เจาะ 34 ไว้ด้วยค่ะ มาตัวตรงเลยค่ะ มาแถวชุดรองนะคะ ก็เข้าเด้อ หากท่านผู้ชมท่านใดรูดก็เข้าเช่นกันค่ะ เพราะว่าสามารถรูดได้ด้วยนะคะ หากใครสายวิ่งสายรูด 3 รูดวิ่งรูด 3 ก็เข้านะคะ 9 ไม่มาเด้อขออภัยด้วยนะ ก็มาแค่ ตัววิ่งตัวรูด 3 เท่านั้นค่ะ มา 3 4 ล่างนะคะ ออกตัวตรงนะ แอดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะเรามาตรวจหวยฮานอยปกติกันต่อค่ะมาตรวจหวยฮานอยปกติกันต่อนะคะ 3 ตัวบนเมื่อวานออก 047 ล่างออก 87 3 กับ 1 ไม่เข้าเลย ไม่เข้าเลยนะคะ ตัววิ่งก็ไม่มา หลุดเด้อ อันนี้ถือว่าหลุดนะคะ แอดขออภัยด้วยนะคะฮานอยปกติหลุดนะก็มารับชมผลการตรวจหวยฮานอย VIP กันต่อเลยค่ะมาตรวจหวยฮานอย VIP กันนะคะ ในสูตรเน้นวิ่งรูดนะ ผลการออกบน 696 ล่างออก 74 ไม่มี 2 ไม่มี 1 มาเลย หลุดเด้อ ก็หลุดอีกแล้วจ้ะ หลุด 2 ฮานอยนะ ขออภัยด้วยนะคะ สรุปแล้ว แนวทางเน้นวิ่งรูดตัวเจาะทั้ง 3 ฮานอยเข้าฮานอยแรกนะคะ เข้าตัวเจาะ 3 4 มาล่างนะ เข้าวิ่งรูด 3 ได้ด้วย ส่วนอีก 2 ฮานอยฮานอยปกติกับ VIP ก็ไม่เข้านะคะ หลุดนะคะ แนวทางก็ไม่เข้าไม่หลุดกันได้นะ แอดก็ขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวมาตรวจผลหวยฮานอยในสูตรชุดวินกันต่อนะคะ มาตรวจ หวยฮานอยทั้ง3ฮานอย ในสูตรชุดวินนะคะอันนี้ก็คือฮานอยรวมนะ ก่อนอื่นมาตรวจ ชุดวิน3ตัวก่อนค่ะเผื่อท่านผู้ชมบางท่านอาจจะจับวิน3ตัวนะคะฮานอยพิเศษ460ไม่มานะ ปกติ047ไม่เข้า VIP 696ไม่เข้านะคะ6มาซ้ำกัน ก็ถือว่าไม่เข้านะถ้าเป็นตัวอื่นที่อยู่ในตารางนี้ก็แตกเลยนะคะเนี่ยเพราะว่ามี9มี6ถ้า6ไม่มาซ้ำนะอาจจะมา1 8หรือ0หรือ7มาอยู่ตรงเนี้ย ก็เข้าได้เหมือนกันนะคะก็คือแตกนะ ฮานอย ชุดวิน3ตัวไม่เข้านะคะทีนี้มาดูชุดวิน2ตัวบ้างค่ะ ฮานอยพิเศษบนออก60ล่างออก34ในตารางมี6มี0นะคะ60เข้านะคะ เข้าตัวตรงเลยค่ะ34บวกเข้า ฮานอยปกติ บนออก47ล่างออก87ค่ะ47ไม่เข้านะ ตารางมี8มี7 8 7เข้าตัวตรง ฮานอย VIP บนออก96ล่างออก74ค่ะ9กับ6ออกตัวกลับนะคะชุดเด่นนะเป็นตัวที่แอดเน้นด้วยที่ชอบ ก็เข้าตัวกลับนะคะส่วน74ไม่เข้านะ สรุปแล้วนะคะ เลขในตารางเนี้ยเว้น1ตัวเดียวเนอะไม่มีติดมาเนี่ยเข้าเลขในตาราง5ตัวเลย ก็ สรุปแล้วเข้าทั้ง3ฮานอยค่ะสู่ชุดวินนะเข้าวิน2ตัวนะมาฮานอยพิเศษบน60ตัวเจาะ ตัวเจาะตัวเด่นนะคะมา60เลยนะเข้าตรงปกติมา87ตัวรองค่ะชุดรองค่ะออกตัวตรงเหมือนกันส่วน VIP มา96บนนะคะแต่แอดวาง69ตัวกลับนะคะท่านผู้ชมต้องไปกลับด้วยนะคะก็เข้าทั้ง3ฮานอยเลยนะคะ สูตรวินก็ยังปังสูตรชุดวินก็ยังปังอยู่นะแอดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะเดี๋ยวเรามารับชมแนวทางหวยฮานอยของวันนี้กันต่อเลยนะคะว่าแอดจะวางแนวทางเลขเด็ดอะไรบ้างนะคะ มารับชมแนวทางหวยฮานอยของวันนี้กันต่อนะคะงวดวันที่15พฤษภาคม2564ค่ะ ในสูตรแรกนะคะสูตรเน้นวิ่งรูดตัวเจาะ มารับชมฮานอยพิเศษกันก่อนนะคะ สูตรที่1นะสูตรเน้นวิ่งรูดตัวเจาะนะคะฮานอยพิเศษนะฮานอยแรกนะ แอดให้เน้นวิ่งรูดเด่น2รอง1ค่ะ ตัวเด่นมี2 1 2 3 2 6ตัวรองมี1 3 1 4 1 6ตัวกันนะคะมี2 7 2 8และ18ค่ะรวมทั้งหมด9ชุดนะคะทีนี้แอดจะเน้นตัวที่แอดชอบเป็นพิเศษเพียง4ชุดเท่านั้นค่ะจาก9ชุดนี้นะคะ ชอบ23นะคะ ชอบ13 14และ28ค่ะ4ชุดนี้นะคะที่แอดชอบนะก็อย่าลืมนะคะแนวทางนี้คือเน้นวิ่งรูดเป็นหลักค่ะ วิ่ง2รูด2วิ่ง1รูด1นะคะส่วนตัวเจาะก็เจาะออกมาจากตัววิ่งทั้ง2ตัวนี้ค่ะ ชอบน้อยชุดก็ตามแอดนะคะ4ชุดที่ขีดเส้นใต้นะ ก็เป็นเพียงแนวทางแค่แนวทางหวยฮานอยพิเศษนะคะเดี๋ยวมารับชม ฮานอยปกติกันต่อค่ะ มารับชมฮานอยปกติกันต่อนะคะ แนวทางหวยฮานอยปกติของวันนี้นะคะ เน้นวิ่งรูดเด่น2รอง3ค่ะชุดเด่นนะคะมี20 24 25ชุดรองมี31 32 36ชุดกันนะคะมี26 37และ38ค่ะรวมทั้งหมด9ชุดนะคะ แอดก็จะเลือกตัวที่ชอบเป็นพิเศษ4ชุดเหมือนเช่นเคยนะคะ เดี๋ยวมารับชมพร้อมกันค่ะ ชอบ20นะคะ ชอบ25 ชอบ 31 และ 37 ค่ะ 4 ชุดนะคะที่แอดชอบตามนี้เลยนะคะ ถ้าใครชอบทั้ง 9 ชุดก็ตามนี้ได้เลย หัวใจหลักคือเน้นวิ่งรูด วิ่ง 2 รูด 2 วิ่ง 3 รูด 3 นะคะ อันนี้คือแนวทางหวยฮานอยปกตินะ เดี๋ยวมารับชมแนวทางหวยฮานอย VIP กันต่อค่ะ มารับชมแนวทางหวยฮานอย VIP กันนะคะ สูตรเน้นวิ่งรูดตัวเจาะนะ ฮานอย VIP นะคะ แนวทางเน้นวิ่งรูดเด่น 3 รอง 1 ค่ะ ชุดเด่นมี 31 34 37 ชุดรองมี 10 15 18 ชุดกันนะคะ มี 32 14 และ 16 ค่ะ ก็เดี๋ยวแอดจะเน้นชุดที่ชอบเป็นพิเศษ 4 ชุดนะคะ ชอบส่วนตัวนะ มี 34 10 18 และ 14 ค่ะ 4 ชุดนี้นะคะ หัวใจหลักสำคัญคือเน้นวิ่งรูดนะคะ เน้นวิ่งรูดเป็นหลักนะคะ วิ่ง 3 รูด 3 วิ่ง 1 รูด 1 ค่ะ ก็ครบแล้วนะคะสำหรับ 3 ฮานอยในสูตรเน้นวิ่งรูดตัวเจาะนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมแนวทางสูตรชุดวินของวันนี้กันต่อค่ะ มารับชมแนวทางสูตรชุดวิน 2 ตัวกันต่อนะคะ ก็จะมีเลข 6 ตัวในตารางนี้ค่ะ จับมาวินกันนะ แอดก็เขียนลงให้ดูแล้วนะคะ จะได้ทั้งหมด 15 ชุด แบ่งเป็นชุดเด่น 9 ชุด ชุดรอง 6 ชุดนะคะ ถ้าท่านผู้ชมชอบ 3 ตัวก็ลองจับวิน 3 ตัวดูกันนะคะ จับกันเอาเองนะ มาดูชุดเด่นกันบ้างนะคะ จับวิน 2 ตัวนะ มี 74 76 75 79 78 46 45 49 และ 48 ค่ะ ชุดรองนะคะ มี 65 69 68 59 58 และ 98 ค่ะ รวมกันทั้งหมด 15 ชุดนะคะ ทีนี้แอดก็จะเน้นตัวที่ชอบเป็นพิเศษนะคะ 5 ชุดเท่านั้นค่ะ ชอบ74นะคะ กล้องมันมีมัวบ้างนะคะต้องขออภัยนะคะ บางทีเป็นเพราะอากาศด้วยนะคะ74 78 45โอ้ย45 69และ58ค่ะ5ชุดนี้นะคะที่แอดชอบเป็นพิเศษ74 78 45 69 58ก็ ครบแอดด้วยวางแนวทางหวยฮานอยครบแล้วนะคะ ส่วนชุดวินนี้ ชุดวิน2ตัวนี้เน้นฮานอยรวมนะคะ ฮานอยพิเศษปกติและ VIP ค่ะ ก็วางครบทั้งหมด2สูตรแล้วนะคะ ก็ยังไงก็ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ชอบแนวทางในวันนี้ของแอดนะคะแนวทางหวยฮานอยทั้ง2สูตรนะรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะ เลขก็ มีเข้ามีหลุดกันได้เสมอนะเพราะเป็นแนวทางนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยทุกครั้งเด้อ แอดไม่ขอสนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะคะ มารับชมเพื่อความบันเทิงกันค่ะแล้วก็ หากท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาใหม่นะคะยังไม่เคยกดติดตามช่องของแอดกันเลยนะคะแอดรบกวนช่วยฝากกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ เวลาแอดมีแนวทางเลขเด็ดมาใหม่ๆจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปต่อไปกันค่ะ ก็ยังไงก็แอดก็ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะคะ ขอให้โชคดีทั้งสองแนวทางกันเลยนะคะทั้งสองสูตร พูดผิดค่ะทั้งสองสูตรนะคะและ ขอให้ทั้งสองสูตรเข้าทุกฮานอยเลยยิ่งดีค่ะ ขอให้โชคดีเฮงๆรวยๆปังๆกันนะคะ เรามารอฟังผลกันนะคะว่าแนวทางทั้งสองสูตรของแอดนี้จะเข้าฮานอยไหนบ้างนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านมากค่ะที่เข้ามารับชมและติดตามแนวทางเลขเด็ดช่องของแอดกันทุกวันนะคะและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกันนะคะวันนี้ขอตัวก่อนนะคะสวัสดีค่ะ